สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยรองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลเข้าพื้นที่ดำเนินการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนชุดช่างพัฒนาเข้าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ผู้ยากไร้จำนวนสองหลังคาเรือนเดินตามโครงการกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณบ้านเลขที่สองร้อยสามสิบเก้าและบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับสามหมู่ที่แปดตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ